อันนี้ทุเรียนอะไรอ่ะ อุ้ยหอมๆเลย จิ้มได้ใช่ไหม
หอมมากอ่ะ
กรอบนอกนุ่มในเหรอ เฮ้ยมันเผาด้วยเหรอ
เฮ้ยมันเผาได้ด้วยเหรอ
เอา นี่ไง
<laughs>
อ๋อยังไม่ได้เผา
อ๋อ
อันนี้หมอนทองใช่ไหม
<laughs>
เอาไปหนุนได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะ เราไปเลือกเลยเอาไหน อ๋อกำลังผ่าเลยเหรอ นี่นี่นี่
เอาไม่สุกเละ เอาไม่เละ
เอาไม่ไหม
อ่ะพอนี้แหละเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> เออ แล้วแต่เธอชอบภูไหน
จิ้มหน่อยได้ไหม
ขอจิ้มหน่อย ขอจิ้มหน่อย
อันนี้มันนิ่มเกินไหม เอาเลยกินตรงนี้เลย
กินเลยพี่กินเลย
กินเลย เรือกระเพาะอยู่
แล้วเดินแบบผ่านนะกินโคตรหอม
โอ้หอมมากของเย้ายวนมาก
เฮ้ยเขามีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยเรา
สามร้อยเก้าสิบโอเค คุณค่า
เอาข้าวเหนียวมะม่วงได้ป่ะ
ข้าวเหนียวจุกมากเลยนะ
<laughs>
ไม่เอาข้าวเหนียวจุกมาก มาน้องรักโอ้โหชิ้นใหญ่มาก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
โหดูพูนใหญ่ๆเลยนี่แบ่งกะลีน่าเลยคนละครึ่งโอ้โหให้ดูชิ้น
โอ้ยชื่นใจ
<laughs>
โอ้ย
อ๋อนี่พี่พี่ให้ลองชิม
อ๋อ
อ่า
ความหวานจะต่างกัน อันนี้ไม่ลองถามอย่างเดียวเลย
พี่เขาให้ลองชิม
ถ้าเป็นลมอย่าเอายาดมให้นะ
<laughs>
เอาทุเรียนให้ จะลุกขึ้นเลย เอาลีน่าเลี้ยงเหรอ
เออ
เอาอีกได้ไหม
เอ้ย
เอาอันนี้สำหรับคนเลี้ยง
อ๋อเป็นพระคุณอย่างสูง
<laughs>
อันนี้คนเลี้ยงกินชิ้นนี้
โคตรรักน้องเลยดาว
อันนี้ อันนี้พี่เขาให้ชิมก่อนว่าสองอันนี้รสชาติเป็นไง
เอออ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
อืม
หวานพอดีพอดี
มันมันมีความมันแต่มันไม่หวานมาก ถ้าใครที่ชอบแบบความมันๆไม่หวานมากก็แนะนำเป็นแบบนี้อ่ะ
อ่า เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ก็ให้ลองชิม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ก็ให้หยิบชิ้นเดียวไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
โคตรโบ๊ะเลยเมื่อกี้
เอามาต้องพวงเลย
ไม่ปฏิเสธด้วย
เอามาดิ
ถ้าพี่เขาบอกเมื่อกี้ให้หยิบแค่เนื้อเดียว ร้องอ่ะดาวอ่ะ
เก็บเศษหน้าฉันหน่อย
มาทั้งอันเลย
เก็บเศษหน้าฉันหน่อย
<laughs> เธอมายืนจกหน้าร้านเขาเลยเหรอ <laughs>
เออน่ารักเลย อืมอันนี้มันจะหวานขึ้น
เป็นไงอันนี้ เออ
อุ้ยอันนี้อร่อย
อืม
เก็บเก็บทรงหน่อยลูก <laughs> อ๋อเลือกเลือกรสชาติได้เลย
ใช่ไหม ใช่
อ่า
เฮ้ยแต่อันนี้หวานไม่มาก
อ่า
แต่มันมีความมัน ถ้าเป็นลมไม่ต้องเอายาดมให้นะคะ
<laughs>
ยื่นทุเรียนให้เลยค่ะ ชื่นใจ
แค่กลิ่นก็ฟินแล้ว
แค่กินก็ฟินแล้ว
โหดูเนื้อซะก่อน
เท่าหน้าเลยอ่ะ ใหญ่เท่ามือเลยอ่ะ
เออ
เนี่ย
อื้อหือดาว
อืม
เฮ้ยเป็นไงอันนี้
อันนี้มันจะหวานขึ้นอันนี้จะมีความหวานขึ้น
อ่า
หวานเลยแหละตัวนี้อ่ะ อืม
ยัง
<laughs>
ยังไม่เรียกอีก ดูดิพออร่อยแล้วก็ไม่เรียกหนูอ่ะ
ยังยังไม่แบ่งเขาอื่นอีก
ลืมน้อง
<laughs> ลืมเนาะ
มา
อร่อยลืม
มาด้วยเหรอ
<laughs> เขาจ่ายเงิน <laughs> โคตรพีคเลย
หนูก็ยืนรออยู่ว่าจะเรียก
รัก รักกันมากเลยคู่นี้
จะเรียกตอนไหนนะ
เดี๋ยวนี้ได้ลองชิมหน่อย อุ้ย
ตัวนี้มันจะมีความหวานขึ้น เมื่อกี้มันมันมัน
เราชอบแบบไหน
อันนี้ก็ไม่หวานมากนะหนู
เหรอ
แต่ข้างในอ่ะมันหวาน
อ่า
เออ ฉันก็หวานอยู่นะฉันว่าหวานอยู่มันกินลูกเดียวกัน
<laughs> สรุปมันมาด้วยกันไหมวะเนี่ย
มันหวานข้างในอ่ะหนูว่า
ก็หวานข้างในมันก็คือความหวาน
มันหวานนั่นแหละ
เออมันมีความ
มันหวานนั่นแหละแต่มันหวานข้างในอ่ะหวานอ่ะ
เออ
กินลูกเดียวกัน เมื่อกี้เขาผ่าลูกเดียวกันไหม
จัดหนักครับวันนี้จอร์จแฟร์มาปิดด้วยทุเรียน
จุก
จุกมาก
อร่อยต้องต้องลองขอชีวิต พอแล้ว
<laughs> พอแล้วใส่ถุงใส่ถุงขอใส่ถุงหน่อย
พอแล้ว
โอ้ <laughs> ถึง
วายละ
ถึงกับสุดเลยจุกจุกมากวันนี้
วายละ
เอาไว้
ร้องขอชีวิตเลยแหละ
<laughs> ขอบคุณมากมากครับ
ใส่ถุงให้หน่อย
ใส่ถุงให้หน่อย
ไม่ไหวจะดึง
ถึงกับสุดเลยดาวเมื่อกี้
อย่ามานะคะตลาดนี้ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้
<laughs>
จุกค่ะ
ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะมากเลย
เออ
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าทั้งของกินเต็มเลยนะคะ
เออ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ นี่ครับพี่เขาให้ชิมจนแบบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
กินไม่หมดต้องห่อกลับค่ะทุกคน
<laughs>
อิ่มมาก ไม่ได้ท้อง กินเยอะไม่ได้ท้อง แต่กินเยอะเฉยๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ